The Voice 2024 Presented by Toyota.
มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเมื่อโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ทำไมเพลงรักเพลงซึ้งที่ฉันไม่เคยชอบฟัง พอได้ยินช่วงนี้ที่ไรก็ฉันเผลอร้องตามทุกคำ ก็ธรรมดาเที่ยงคืนปิดไฟก็รีบนอนในพ้นคืนวัน แต่ตอนนี้ฉันพยายามเท่าไรก็ทำไม่ได้ มันเหมือนไม่เป็นตัวเองมันไม่ใช่ฉันเหตุผลนั้นเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่พอนึกย้อนดีๆที่ฉันเริ่มเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันถึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเมื่อโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า มันเกี่ยวกันไหม ที่เธอได้เดินเข้ามา ที่เธอได้มาสบตา ตัวฉันจึงเป็นแบบนี้ มันเกี่ยวกันไหม เมื่อไรที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันเมื่อโลกดูเปลี่ยนไปเหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า เหตุผลก็เพราะว่าเธอ ใช่หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กีนะครับผมจิรวิวัฒน์มินานนท์ครับอาชีพรับเหมาก่อสร้าง เล่นดนตรีกลางคืน ครับผม
กีชื่อกีใช่ไหมครับ
ขีครับกอไก่ครับกอไก่นะครับ
กี
ตอนแรกก็ไม่คิดนะพอพี่ทักแล้วก็คิดเหมือนกันฮะ
ครับผม
ใช่ครับหันมาเมื่อกี้ผมนึกว่าพี่เจ๋ง ตอนแรกแวบแรกนึกว่าพี่เจ๋ง
อ๋อทางนี้เอ๋งครับผม
เอ๋ง
ครับผม
ใช่อันนั้นหมาครับครับผม
ปกติชอบร้องเพลงแนวไหน
ปกติร้องเพลงร็อกครับผมสากลบ้างไทยบ้างช่วงหลังๆผมจะร้องเพลง เพลงป๊อปของสาวๆแล้วเอามาทำเป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อถึงว่าเมื่อกี้เลือกเพลงน้องอิงค์วรันธรมา
ใช่ผมใช้หัวใจนำทาง
อ๋อ แต่พอมันเพลงผู้หญิงแล้วเอามาทำเป็นเวอร์ชันผู้ชายมันก็ยากเหมือนกันนะพี่เพราะว่า range มันกว้าง
ใช่ใช่
ต่ำก็ต่ำสูงก็สูง แต่ว่ายอดเยี่ยมเลยครับ
ครับผมสั่นทั้งตัวเลยครับ
<laughs> ตื่นเต้นแล้วครับพี่
ตื่นเต้นมากเลย
แล้วปกติมีวงไหนที่ฟังบ่อยๆไหมครับ
ผมชอบเพลงร็อกที่จะใช้โทนเสียงต่ำในการร้องครับผม
อ๋อ
เช่น
The Calling ไงครับ
แล้วเพลงไทยมีไหมครับ Big Ass Body Slam
ทั่วไปครับทั่วไปทั่วไปแต่ผมก็ผมเคยได้รับบาดเจ็บที่เส้นเสียง ก็เลยเวลาร้องเพลงของพี่ๆเขาก็อาจจะมีการโกงคีย์นิดนึง ไม่นิดครับเยอะครับ
อ๋อ
ครับผม
เกิดอะไรขึ้นนะครับอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า
ตอนนั้นน่าจะร้องเพลงหนักเกินไปครับคืนหนึ่ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง ติดต่อกันยาว
แล้วเสียง มีความเป็นแหบๆอย่างนี้มาตั้งแต่แรกป่ะครับ
ๆก่อนที่จะเจ็บป่วยนี่ไม่แหบครับเป็นคนเสียงสูงเลย
งั้นก็ดีแล้วที่เจ็บป่วยเพราะผมชอบความแหบๆแห้งๆสักๆของคุณผมชอบน้ำเสียงอันเนี้ย
ขอบคุณครับ
ชอบอันเนี้ยที่หันมาเนี่ยเพราะความ distortion แห้งๆแหบๆเนี่ย
ขอบคุณครับ
ว่ามันเป็นร้องเพลงร็อกกับมัน
ขอบคุณครับ
เสียงแบบนี้ดี
ดีใจจังเลย
เหมาะกับพี่ก้องมากครับ
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมโค้ชก้องครับ ขอบคุณมากครับ
ยินดีมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยค่ะ
เท่มากครับ
เข้ามุมประจำ